อ่ะกรี๊ดดังๆค่ะกรี๊ดดังๆนี่และนี่นะคะฟรีนและเบกกี
ขอ้บคุณค่ะ
เอ ออ่ะก่อนอื่นค่ะหนูขาแนะนำตัวกับแฟนๆสักนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ
สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ
เออเป็นยังไงบ้างที่จบไปกับเพลงเมื่อกี้เลยทฤษฎีรักนี้สีชมพูเนาะก็น่ารักน่ารักสดใสกันเนาะวันนี้บอกเลยว่าเรามาในบรรยากาศแบบ joy ๆวันนี้นะ <laughs> โดยเมื่อกี้เรามีการคุยกับน้องฟรีนเรียบร้อยแล้วบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะแบบเป็นพี่สาวน้องสาวอยู่แล้ว
อยู่แล้วเออ
เหมือนเดิมทุกคนเป็น
เออ
feel ประมาณนี้นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยวันนี้มาร่วมงานฉลองครบรอบ 6 ปีของ
ค่ะ
Multy Shop เนาะเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากแบบที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็มาคืนความสุขให้ทุกคนหวังว่าทุกคนจะแบบ happy กับวันนี้แล้วก็ทุกๆวันนะคะ
อืมเบกกี้ล่ะ
เช่นกันเลยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะที่มาร่วมงานกับ Multy ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็น 6 ปี anniversary ของเขาก็อุ้ยดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ คิดถึงมากๆ คิดถึงหนูไหมคะ
โอ้ยขนาดนี้ก็ต้องคิดถึงเนาะเอาจริงๆโซเพิ่งเจอเบกกี้มาไม่กี่วันเราก็ยังแบบเออเมื่อไหร่จะได้เจออีกแล้ววันนี้มาเจอกันแล้วส่วนคุณฟรีนเนี่ยเจอกันก็ตั้งแต่ครั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่
อืม
ไกลมากวันนี้ได้มาเจอกันคิดถึงเนาะ
คิดถึง อ๋อ
<laughs> คุณกระต่ายของเรานะคะอ่ะเอาเป็นว่าช่วงเนี้ยคือเขาอะมีแบบการซ้อมแฟนมีต
อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงงานเยอะแยะมากมายเลยอยากจะรู้วิธีการแบบเคล็ดลับดูแลตัวเองสักนิดนึง
อือหือ
แต่ละคนดูแลกันยังไงบ้าง
ก็จริงๆอยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้วแล้ว
ใช่
อยู่ด้วยกันเดี๋ยวก่อนนะอยู่ด้วยกันเธอ
ก็ หมายถึงว่า
มันก็ต้องซ้อมแล้วก็ต้องมีเวลาแบบห่างกันอ่ะ
ใช่ เออ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออนั่นแหละเออ <laughs> ก็แทบจะอยู่ด้วยกันแบบตลอดเวลานั่นแหละแล้วก็เราจะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบเออแต่ละคนอาจจะชอบอะไร
อ่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็แบบจะดูแลตัวเองแบบไหนอะไรยังไงประมาณนี้ค่ะ
อ่า ก็ใส่ใจกันเนอะอ่ะน้องเบคล่ะดูแลเขายังไงบ้างคะ
ค่ะ
โหก็เหมือนที่พี่ฟินบอกแหละอยู่ด้วยกันแบบตลอดเวลาค่ะแล้วก็
ค่ะ
บางวันเนาะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้พักผ่อนเยอะมันก็จะต้องแบบหาเครื่องสำอางดีๆที่แบบ
อืม อืม
ติดทนแล้วก็ทำให้ผิวเราแบบชุ่มชื้นอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
เนอะ
ส่วนฟรีนอ่ะจะเป็นคนที่ชอบน้ำหอมมากฟรีนก็จะเป็น
อ่า
feel แบบว่า เพิ่มความสดชื่นในแต่ละวันของเราด้วยน้ำหอมค่ะใช่แล้วก็มันตี้ก็คือมีน้ำหอมที่แบบหลากหลายแบรนด์แล้วก็ราคาถูกแล้วก็ที่สำคัญคือของแท้แน่นอน
ค่ะ ใช่ไหม
ใช
แล้วที่สำคัญเมื่อกี้แอบได้ยินเขากระซิบกันเขาชอบซื้อของให้กันเออ
่ อ่ะ
อะอย่างวันเนี้ยถ้ามามัลตี้เนี่ย
ค่ะ
ฟรีนจะเลือกอะไรให้เบกกี้
อืมเป็นลิปสติกละกันค่ะเพราะว่าน้องอาจจะชอบทำลิปสติกหายที่ปาก
อ่ะ <laughs>
แบบชอบทำหยด sample แบบ
ชอบฮะ
เออชอบทำอะไร
ชอบทำลิปสติกหาย
กินลิฟกิน
ใช่ชอบกินลิป
ที่ปาก อ่ะ ก็คือกินดื่มอะไรใดๆมันก็คือจะหาย่เลือนไป
ใช่หนูก็เลย ใช ค่ะอืมก็เลยแบบซื้อเป็นลิปสติกสักหนึ่งแท่งเล็กๆละกัน
ออยให้แท่งเดียวเองเหรอ
จะเอากี่แท่ง
อ๋อ คุณสามสายเปย์เนาะ <laughs> คุณสามเขาเป็นสายเปย์อยู่แล้วเจ้ากี่แท่งก็แค่บอกคุณสาม
อยู่แล้วจะเอากี่แท่งใช่
เนอะ
สัก 20
ยี่สิบน้อยไปเปล่า
เออ
อ่ะ 50
เออ
น้อยไปเปล่า
เค สักล้านหนึ่งมา
เออ
เขามีของต้องหาที่ไหน
<laughs> มัลตี้มีแน่นอนเออ
อยากเล่นมีแน่นอนเพราะว่าสต็อกเยอะและแน่น
แน่นอน
ใช่ไหม
อยู่แล้ว
อ่ะแล้วถ้าเป็นเบกกี้ล่ะอยากจะซื้ออะไรพี่ฟรีนค่ะ
ซื้อน้ำหอมค่ะ
อ่า
ทุกครั้งที่เราไปที่ไหนก็ได้เราจะเลือกน้ำหอมเสมอให้พี่ฟรีนเรารู้สึกว่า
ค่ะ
อืม
พี่ฟรีนเป็นคนที่แบบ เขาจะมีกลิ่นอันเนี้ย flowery ที่ติดตัวจริงๆอ่ะคือ
หรอ
ใช่รู้ตัวปะ
ฮะ
อุ้ย หรือตัวหมาแบบแอบกระซิบถามกันเบาๆรู้ตัวปะ
เอ๊ะ แปลกแปลก
แต่วันนี้เมื่อกี้แอบมีคนกระซิบถามมาว่าแล้ววันนี้พี่ฟรีนมีกลิ่นอะไรคะเบกกี้
อ๋อ
เออ
ใช่ก็ทุกครั้งที่แบบสมมติว่าขึ้นรถ ด้วยกันอะสมมติว่าไม่ใช่รถพี่ฟรีนเงี้ยถ้ารถพี่อาอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็จะรู้ว่า พี่ฟรีนเพิ่งนั่งแน่ๆอะมันจะมี
หรอ
ใช่
เบอร์นั้นเลยเหรอ
ใช่หนูรู้เลยอย่างเงี้ยก็เลยน้ำหอมแน่
แต่คือตัวเวลาตัวเราเองอะเวลาฉีดน้ำหอมอะค่ะแล้วเราจะไม่รู้นะว่าวันเนี้
เออ
ๆมี
ยกลิ่นเราจะเป็นยังไงเพราะว่าแบบอ๋อมันเป็นกลิ่นนี้แต่พอมันไป
ใช่
blend กับตัวเองแล้วมันจะเป็นกลิ่นที่แบบใช่ปะอ๋อ
ใช่ใช่ it's like free free
หรอ
yeah free
เออ
perfume
โอเค
ฟรีนอยู่ที่นี่ฟรีน
signature เลย
is here
พี่ฟรีน
แย่แย่
แม้แต่เข้าห้องก็รู้เลยพี่ฟรีนมาแล้ว
เออ หรอ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ แล้ววันนี้กลิ่นของฟรีนอ่ะเป็นกลิ่นยังไงดอกไม้ floral หรือว่า candy ใดๆ
floral
อ๋อ วันนี้เป็น floral แล้วนะคะเดี๋ยวแฟนๆก็อาจจะได้กลิ่นพี่ฟรีนเพราะว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวโบกไป
อ๋อ
ให้ทุกคนได้กลิ่นไปพร้อมๆ
ไม่ต้องส่งไปแล้วนะ
โอเค
นะคะเออ <laughs> อ่ะถือว่าเป็นแบบว่าเคล็ดลับเนาะการดูแลตัวเองรวมถึงการแบบเลือกช้อปปิ้งด้วยยังไงต้องฝากไว้ด้วยที่
ค่ะ
Multy Beauty Shop นะคะก็มีรวมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์
ใช่
เครื่องสำอางน้ำหอม
เครื่องสำอาง
มีทุกอย่างเลยค่ะ
น้ำหอมเห็นไหมคือตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่เป็นสาวกเกาหลีอยู่แล้วก็มาช้อปปิ้งกันได้ที่นี่รวบรวมทุกอย่างไว้ให้รวมถึงเขาบอกว่าที่เนี่ยของ
อืม
rare item อ่ะก็มีนะน้องฟรีน
อ่าแบบว่าที่แบบที่อื่นไม่มีใช่ไหมคะแต่ว่ามันตี้มี
โอ้ โอ้
เลิศ
ลดอย่างสมมติอ๋อเราไปเที่ยวเกาหลีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบอันนี้กลับมาที่มัลตี้มีแน่นอน
อ่า อ่าใช่เพราะว่าเราไม่ได้แบบบินไปเกาหลีบ่อยๆอ่าเหมือนยกเกาหลีมาตั้งตรงนี้
เอาถูกต้อง ยกเกาหลีมาตั้งไว้ที่สยามสแควร์ซอย 5 เลิศเกินแก่นะคะอ่ะเอาเป็นว่าเราพูดคุยกันแบบไปเล็กๆน้อยๆแล้วเดี๋ยววันนี้เรามีเกมมาให้เล่นดีกว่าเกมนี้ใครเป็นคนขี้อ้อนกว่ากัน
เลิศเกินเก่งเก่ง ค่ะ พี่ชอบแบบนึงเอ็กคือใคร
อะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋
อ๋อ อ๋อคือใคร
ยวก่อนใจเย็นๆตั้งใจฟังโจทย์นะคะใครเป็นคนขี้อ้อนมากกว่ากันถ้าคิดว่าเป็นพี่ฟรีนให้อยู่ที่
อ๋อ โอเคค่ะ
X ถ้าคิดว่าเป็นเบกกี้ให้อยู่ที่ O
เราต้องเดินไปที่นู่นเหรอคะ
หนูเอาหน้าไว้ตรงนี้หนูเอาหน้าไว้ตรงนี้และถ้าสมมติเขาตอบเหมือนกันหน้าก็จะ
อ๋อ
อย่างนี้
โอเค
เอาหนูเข้าใจยัง โอเค หนูเข้าใจแล้วอะถ้าเป็นพี่ฟรีนอยู่ที่ X ถ้าเป็นเบกกี้อยู่ที่ O ค่ะ อ่ะ เอออ่ะหนึ่งสองสาม ยังไง ยังไงคะเบกกี้หนูเป็นสาวขี้อ้อนเหรอ
ใช่หนูขี้อ้อน
อ่ะ หันมาคุยกับแฟนๆลูกหนูเป็นคนขี้อ้อนกว่า
หนูเป็นแงวหนูเป็นแงว
ไหนอ่ะวันนี้เราจำลองเหตุการณ์ไหมสมมุติว่าเมื่อกี้เขางอนกันเนาะอ่ะแล้วถ้าแบบต้องอ้อนพี่ฟรีนอย่างเงี้ยทำไง
อ้าว แงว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 
แล้วดนตรีที่น้องทำอ่ะคือ
แงว
อ่า
แงว
ก็เป็น feel นี้แล้วหายเลยเหรอ
หายยังหายยัง
หายแล้วหายแล้ว
อ๋อก็คุย
กลับเป็นแมวสิแงวแงวแงวหายแล้วเขาบอกหายแล้ว
ค่ะ โอเคโอเคอ่ะรู้เรื่องกันสองคนตรงนี้
เออ <laughs> สองคน
แบบน่ารักน่ารักข้อต่อไป อ่ะเชิญแผ่นป้ายนะคะหันหน้าเข้าหากัน
โอเคค่ะ
คำถามคือเป็นคน take care หรือถูก take care ถ้าเป็นคนชอบ take care ให้เอาหน้าไปอยู่ที่ X ถ้าเป็นคนชอบถูก take care ให้เอาหน้าไปอยู่ที่ O ค่ะ หนึ่งสองสาม แตว แตวยังไงยังไงยังไงเราเป็นคนชอบ
แงว
take care
Yes.
เงา
ฮะ
ใช
เป็นฟ่รีนได้ไหมไม่เป็นแมว
อ๋อโอเคไม่เป็นแมวแล้วเนาะ
วันนี้ไม่เป็นแมวแล้วกลับมาเป็นฟรีนเออ่เราเป็นคนชอบ
ก็ ใช เราเป็นคน
take care
เราเป็นคนชอบ take care คนอื่นอ่ะ
อ่า แล้วอีกคนหนึ่งชอบถูก take care วันนี้เราก็มีเหตุการณ์จำลอง
ถูก take care
เอ๋
สมมุติว่าเขาอยากดื่มชาไข่มุก
โอเค
แบบมากๆเราจะ
อือหือ
take care เขาด้วยวิธีไหนฮะ
เราก็กดชานมไข่มุกหวานร้อย
โอ้
ใช่แค่นั้น
ลอยเท่านั้น
ต้องกินร้อยเท่านั้น
ถ้าพูดว่าหวานน้อยไม่กิน
ใช่
ดื่มน้ำเปล่าดีกว่า
ดื่มน้ำเปล่า
<laughs> ถ้าหวานน้อยดื่มน้ำเปล่าทุกคนแต่ถ้าหวานมากให้เบกกี้ดื่ม
ใช่ ให้เบกกี้กินใช่
นะคะอ่ะถือว่าข้อนี้ใจไม่ตรงกันไม่เป็นไรมาข้อต่อไปค่ะ
ใช่
เชิญแผ่นป้ายนะจ๊ะข้อต่อไปคำถามก็คือชอบเป็นคนถูกจีบหรือเข้าไปจีบถ้าเป็นคนถูกจีบให้อยู่ที่ X นะคะถ้าเป็นคนเข้าไปจีบให้อยู่ที่ O
แป๊บนึงขออีกที
ถ้าเป็นคนถูกจีบให้อยู่ที่ X ถ้าเป็นคนจะเข้าไปจีบเขาให้อยู่ที่ O
ถ้าเราเข้าไปจีบเขาอยู่ที่โอถ้า
yeah
อ่ะ
อ่ะโอเคอ่ะหนึ่งสองสามแต๊ะ แล้วยังไงจีบกันทั้งคู่เลยจีบกันทั้งคู่เลย
ใช่
ใช่ไหมยังไงเป็นคนชอบแบบชอบเข้าไป
ใช
ใช่
่
มันมีความรู้สึกยังไงบ้างตอนเข้าไปจีบคน
ชอบก็จีบเลยไม่หรอ
โอ้ นะคะพี่ฟินยังไง
เหมือนกันแบบถ้าชอบใครก็ชัดเจนเลยดีกว่า
เนอะก็เข้าไปบวกเลยสิจ้าจะรออะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะถือว่าข้อนี้ใจตรงกันเราก็เลยไม่มีเหตุการณ์จำลองนะคะอ่ะข้อสุดท้ายอ่ะเหลืออีก2ข้อนะจ๊ะข้อต่อไปนะคะ คนที่อยู่ตรงข้ามเราเนี่ยเป็นคนน่ารักหรือน่า love ถ้าอยู่ที่ X คือน่ารัก ถ้าอยู่ที่ O คือน่า love
น่าเลยแปลว่า
น่า love คือแบบฉันชอบ love ฉันอยาก love เขาจังเลย ฉันแบบฉันชอบฮะเออคืออะไรทุกคน
ต่างจากน่ารักยังไง
คืออะไรคืออะไรน่า love คือแบบ ฉันรักเขาอ่ะแต่ถ้าน่ารักคืออ่ะเขาแบบ
อ๋อ
อย่างเงี้ยจังเลยอ่ะ เบกกี้เลือกคำตอบได้ยัง อ่ะถ้าสมมติอยู่ที่ X คือน่ารักนะคะถ้าอยู่ที่ O คือน่า love อ่ะคำตอบไป อุ๊ยเขาเลือกทั้งสองอย่างค่ะคุณฟรีน
อ๋อ
ใช
เออ ทั้ง่น่ารักและน่า love เลย
ใช
อืมน่ารักดี
่
เออส่วน ยังไงคะยังไงคะ ข้างหลังคือกรี๊ดเลยพอบอกน่ารักดีแต่ว่าเธอก็เลือกว่าเบกกี้น่ารักเหมือนกัน
น่ารักดี น่ารักดีใช่ อืมน่ารักดี
เออน่ารักดี
น่ารักดี
ในเมื่อเขาเลือกคำตอบเหมือนกันก็ไม่มีเหตุการณ์จำลองนะคะอ่ะข้อสุดท้ายละมาเลยแผ่นป้ายวันนี้ทุกคนจะได้รู้คำตอบแล้วค่ะกับสิ่งที่ทุกคนถามกันมานะคะชอบคนตรงหน้าเรา
ข้อ
หรือชอบคน ที่หน้าตา ชอบคน ตรงหน้าเราหรือชอบคนตรงหน้าตา
What?
เข้าใจไหมคะ <laughs> สมมติชอบคนตรงหน้าเราหมายความว่าถ้าพี่ยืนอยู่กับเบกกี้อย่างเงี้ยพี่เบกกี้ชอบพี่ก็คือชอบคนตรงหน้าเราแต่ว่าถ้าชอบคนที่หน้าตาคือชอบที่เขาสวยเขาน่ารัก ยังไงดี อ่ะเอามา X ก็คือชอบคนตรงหน้าตา
อ่าฮะ
ส่วน O คือชอบคนตรงหน้าเรา ชอบคนตรงหน้าเราหมายความว่าเขาจะหน้าตาไงเราก็ชอบเขา
อ๋อโอเค
เออ หนึ่งสองสามไป ไม่อยู่แล้ว
ไปไหน
ไม่อยู่แล้ว
ไปไหนอยู่ก่อน
ได้คำตอบให้ทุกคนแล้ว ว่าวันนี้คือชอบคนตรงหน้าเรา มีอะไรอยากจะบอกกับพี่ๆสื่อมวลชน รวมถึงแขกท่านผู้มีเกียรติในวันนี้ไหมคะที่เราตอบคำถามนี้มา
น่ารักดี
ทางฝั่งเบกกี้บ้างมีอะไรจะบอกกับแขกท่านผู้มีเกียรติวันนี้ไหมคะมากันเยอะเลย
แขกท่านผู้มีเกียรติ แปลก
แขกท่านผู้มีเกียรติที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงาน Anniversary 6 ปี
ๆอ๋อ
Multy Beauty นะคะไม่ใช่งานใดๆ
โอเคค่ะ
ไม่ใช่มีเพลง
อ๋อ
เอา Anniversary 6 ปี นะคะ ไม่ได้เป็น Anniversary เรา มีอะไรอยากบอก มีอะไรอยากบอกไหมคะ
อ่า โอกรู
อ๋อ
น่ารักดีค่ะ
เออน่ารักดี
น่ารักดีเนาะเอาเป็นว่านี่แค่เกมแรกทุกคนได้รับคำตอบไปแล้วจิ้นกันไปแล้ว บอกเลยว่าวันนี้มีพิเศษกว่า